สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาจะพามา ทดลองนะทดลองเร่งผักหวานป่าให้มันออกนอกฤดูกาล คือเพิ่งจะเป็นช่วงประมาณวันที่ 19 ตุลาคมนะคะ ปี 65 ซึ่งปีนี้ก็ยังไม่ถึงฤดูกาลที่ผักหวานป่าจะออกยอด แต่ว่าย่าจะพามาทดลองเร่งดูนะคะ เราก็จะทดลองไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้เราจะมา สักประมาณ 4 ต้นนะคะ อันนี้เป็นผักหวานป่าที่มีอายุ 3 ปีแล้วนะคะ ยังไม่เคยทำนอกฤดูกาลนะ ก็เพิ่งจะมีปีนี้ แล้วก็จะมาทำแต่เนิ่นๆดูนะ การทำผักหวานป่านอกฤดูกาลก็คือการ ตัดยอดแล้วก็ริดใบออก ซึ่งวันนี้ย่าจะพามาตัดยอดโดยไม่ได้ใช้กรรไกรใช้มีดนะคะ คือใช้มือหักออกไปเลยนะ หักยอดออกไป แล้วก็มาริดใบออกให้หมดเลยนะคะ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ 4 ต้นเนี่ย อันนี้อันดับแรกนะ เราก็มาเด็ดยอดก่อน จะสั้นจะยาวก็อยู่ที่เราต้องการนะคะ ถ้าหากเราเด็ดยาวไปนะคะ ยอดของเขาก็จะแตกตามกิ่งนะคะ ตามตรงบริเวณก้านใบของเขาที่ออกมานั่นแหละนะ ฉะนั้นถ้าเราต้องการยอดอวบเราก็จะตัด ให้สั้นนะคะ แต่ถ้าต้องการยอดเยอะเราก็ตัดยาวๆเอาไว้นะ หลังจากเราเด็ดยอดเราก็จะมาริดใบนะคะ อันนี้ย่ากำลังจะริดใบ เป็นต้นที่1นะคะ เนี่ย ใบเขาก็เริ่มแก่แล้ว แต่เนื่องจากว่าในดินยังมีความชื้นเยอะนะ ใบเขาก็จะยังไม่เหลืองแล้วก็ไม่ร่วงนะ ก็ยังจะติดแน่นอยู่ที่ต้น ถ้าเราจะเร่งเราก็ต้องมาริดใบออกนะคะ เนี่ย ก็จะริดออกไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดนะสำหรับต้นนี้ อันนี้คือลักษณะที่เราริดออกจนหมดแล้ว วันนี้ย่าจะทดลองทั้งที่ตัดกิ่งสั้นแล้วก็ตัดกิ่งยาว แล้วเป็นการริดใบที่ริดออกเกือบหมดเลยนะคะ เนี่ยเอาออกเกือบจะหมดเลย เพื่อที่จะทดลองว่าเราริดใบออกหมดเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เที่ยวหน้าถึงจะมาทดลองแบบว่าริดใบออกไม่หมด หรือว่าตัดแต่ยอดนะคะ เดี๋ยวย่าจะมาทำให้ชมในครั้งหน้านะ แต่ว่าวันนี้เราทำแบบ ริดใบออกให้หมดเลยนะ อันนี้เป็นต้นที่2นะคะ การตัดยอดนะ ถ้าจะให้ดีเราตัดตรงบริเวณที่ยอดเขามีสีขาวแล้วนะคะเนี่ยกิ่งเขาที่เป็นสีขาวแล้วถือว่าแก่นะคะเนี่ยเราตัดนะเนี่ยอันนี้ย่าก็เด็ดออกถ้าเราตัดตรงที่เป็นสีเขียวก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่า กิ่งที่เป็นสีเขียวนี่เป็นกิ่งอ่อนนะส่วนมากเขาจะอ่อนถ้าเราต้องการยอดที่อุดมสมบูรณ์เราก็ต้องตัดกิ่งที่ค่อนข้างแก่นิดหน่อยนะคะเนี่ยอย่างต้นนี้เป็นต้นที่สอง ย่าก็ริดออกเกือบหมดเหมือนกันนะคะอันนี้เนี่ย ต้นนี้จะตัดค่อนข้างสั้นเพราะว่าเขาจะมีกิ่งที่เพิ่งมาปีนี้นะคะเพิ่งเอาไว้ตอนหลังๆนี่เป็นกิ่งเล็กๆเยอะนะย่าก็เลยตัดออกหมดนะเนี่ยก็จะเหลือกิ่งที่ค่อนข้างโตสำหรับต้นนี้ก็เป็นการจะได้เปรียบเทียบกับต้นที่เราเอาออก เหลือยาวๆไว้อันนี้เป็นต้นที่3นะต้นที่3นี้ ตัดต้นตะขบนะคะลงมาทับนะแล้วเขาก็หักไปแล้วก็มีก็เลยใบค่อนข้างจะโกรนนิดหน่อยอันนี้ย่าก็จะริดใบออกหมดแต่กิ่งแขนงเขาจะมีลักษณะยาวเลื้อยนะสำหรับต้นนี้ก็คงจะเหลือไว้เยอะนะคะนี่เหลือไว้ยาวด้วยนะอันนี้ก็เป็นการทดลองอีกตัวหนึ่งเพื่อเอาไว้เปรียบเทียบกับที่ตัดสั้นนะคะสำหรับต้นนี้นี่ เนี่ยเห็นไหมคะว่าหญ้าเอาไว้ยาวเกือบหมดเลยจะตัดเฉพาะตรงปลายเท่านั้นนะ ถ้าจะว่าตัดก็ไม่ใช่นะคะคือเด็ดตรงปลายออกนะเราไม่เด็ดสั้นนะต้นนี้เราจะเด็ดให้ยาวนะอันนี้เป็น3ต้นที่ย่ามาทดลองนะคะเนี่ยเอามาทดลองให้ดูนะคะอันนี้เป็นต้นที่1เหมือนกันเนี่ยต้นหนึ่งอันนี้ตัดสั้นนะคะสำหรับต้นนี้ตัดสั้นนะเนี่ย เอามาให้เปรียบเทียบดูเนี่ยต้นนี้ก็สั้นเหมือนกันอันนี้เนี่ยค่อนข้างสั้นนะคะจะมีต้นที่3นะที่ตัดค่อนข้างจะยาวนะ2ต้นนี้ตัดกิ่งค่อนข้างสั้นนะแต่ต้นนี้จะ ตัดกิ่งยาวนะคะอันนี้จะยาวเก็บเอาไว้เพื่อจะดูว่าการแตกยอดของเขาจะเป็นยังไงนะจะแตกต่างกันไหมระหว่างตัดยอดสั้นหรือยอดยาวหรือว่ามีความต่างกันเป็นแบบไหนนะอันนี้ เราก็รอดูนะคะว่าเขาจะแตกยอดขึ้นมาในลักษณะไหนนะคะอันนี้เป็นการเร่งให้ผักหวานป่าเนี่ยออกยอดมานอกฤดูกาลนะจริงๆแล้วประมาณเดือนปลายเดือนพฤศจิกานะเขาถึงจะเริ่มนะแต่อันนี้ย่าเริ่มตั้งแต่ 19 ตุลาคม 65 เลยนะคะเพื่อที่จะ ล่นระยะเวลาขึ้นมาอีกนะคะเพื่อที่จะ ทดลองว่าเขาจะแตกยอดในลักษณะไหน รสชาติของยอดจะเป็นยังไงนะคะ จะต่างกับที่ออกขึ้นมาในฤดูแล้งไหมนะ ก็จะได้เป็นข้อเปรียบเทียบเพื่อที่จะเล่าสู่บุคคลที่ชอบในการปลูกผักหวานป่าได้ชมได้ฟังกันนะคะ อันนี้เป็นต้นที่ 4 นะ ใบค่อนข้างห่างนะ กิ่งก็ไม่เยอะนะคะ ต้นนี้จะ 2 ปีกว่าๆไม่เต็ม 3 ปีนะคะสำหรับต้นนี้ แต่ว่าเขาสูงยากก็เลยจะทดลองริดใบออกลองดูสำหรับต้นที่ 4 นี่คือลักษณะใบ ก็แก่แล้วนะคะ แต่อยู่ในร่มแล้วก็ยังมีน้ำอยู่ ใบก็เลยมีสีเขียวนะ อันนี้คือริดออกแล้ว ตัวนี้ย่าจะเก็บเอาไว้ยาวเลยนะคะ นี่จะไม่ตัดสั้นสำหรับกิ่งนะคะ ก็คงจะรออีกรอบหน้าถึงจะตัดให้สั้น รอบนี้ก็เลยตัดไว้ยาวๆดูเพื่อที่จะ เปรียบเทียบว่าตัดสั้นตัดยาวมันต่างกันยังไงนะคะ อันนี้ต้นยังเล็กอยู่แต่หญ้าก็ เร่งนะคะ ก็เอามาออกนอกฤดูลองดูนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าขอบคุณค่ะ